สวัสดีครับ 224 มอเตอร์ไซค์มือ 2 สมุทรปราการ วันนี้มีรถบ้านเข้าใหม่อีกคันนะครับ เป็นรุ่นนิยม คันนี้เป็น Honda Click LED 125 cc ปี 2017 นะครับ ตัวนี้รถมือเดียวครับ เจ้าของซื้อสดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 27,000 กว่าๆนะครับ ชุดสีโดยรวมโอเคนะครับ ยางหน้าเป็นของมิชลินด้วยนะคะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แต่วันขับได้เลย ภาษี 69 ด้วยนะครับ ไม่ขาดต่อยางหน้ายางหลังดูดอกนะครับ โอเคครับ สีดำด้านนะครับ สวยๆ 125 cc แรงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกุญแจ เลขไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 27,500 กว่าโลนะครับ โอเค ผมดูครับ โอ้โห รถมือเดียวผู้หญิงใช้งานนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ ตัวนี้ก็คือมีจุดเด่นก็คือมีอะไร idling stop นะครับ จอดระดับ โอ้โห มาดูระบบไฟหน้า ไฟหน้าสวยนะครับ LED นะครับ เดี๋ยวหลบไฟติดครบครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ดูข้างครับ โอเค ไฟสูง นะครับ เครื่องเดิมเงียบๆครับ สนใจสอบถามได้ครับ